อากาศดัง1 ล้าน
ไม่ใช่กรอบไปเลยพี่ไม่อยากดึงออกนะ
ที่เก้าคนเนี่ยจำเป่าหรือมื่นมงคล อันนี้วัวเดิมวัวตรงทุ่ง มาจะหนาที่สนามจนคู่แห่งนี้นึ่งครั้ง เดี๋ยวคิดไปอยู่ตั้งบน ลังชาติวัวนรงชัยก็ทำนำตัวของการติดตามมาก้าบอล7 คนพอเว้ย7 คนพอ ลังชาติลูกสินสมุทรวัวนรงชัย ตาลังอยู่ในจะนึ่งยาวไปเลย7-8 คนพอนะ ที่จะดูมัดคนละทิศ พ่อดาว ที่ตาลังนี่คือลังชาติ ลูกสินสมุทรวัวนรงชัย ปันคนก็ไว้ก็ลังชาติ ก็ลังชาติไม่ปัน ก็เอามาทางนี้นิดหน่อยโยกแก ปั่นโก้ไม่ปั่นโก้กันนะตัวนี้แล้วปั่นโก้ก็ไม่ปั่นโก้ ไม่ปั่นโก้ม้วนมงคลเลยตั้งเป้าตรงตรง ปั่นโก้เนี่ย
นะ
ปั่นโก้เนี่ยตั้งเป้า ม้วนมงคลตรงตรง
อ๋อมันเรามันก็ฮะ
ไม่ปั่นลูกดิ้งสมุทรว่านรงชัยอำเภอเจ้าวัด ไม่ปั่นใจนั้นไม่มาดิ พ่อตั้งเป้าถึงปั่นมาว่ากัน โจ้ไม่มีแรงมัดใจโจ้ ไม่ยอมแต่ไม่แรง ไอ้ก้อย ก้อย เป็นแปดเป็นแปด ก้อยเป็นเงินเงิน
หลังซ้ายนี่เป็นต่อนะครับหลังซ้ายนี่เป็นต่อกำลังซ้ายนี่เป็นต่อ
เงิน ธรรมดาช่วยห้ามไม่ต้องไปแฉไป
ระว่างชาววัดกับกันตังนะครับ
ว่าไม่ช่วยห้าม
กันตังพันคนเขากับชาววัดไม่พัน
หนังลง แต่ว่าอะไรจับเกียร์ออก
ครับแต่ว่าอะไรจัดเจ๊เลยครับตัวจริงจัดเจ๊เลยครับ
จับเกียร์ออก จับเกียร์ออกป้าแล้วก็ทำหนังให้เรียบร้อย
นี่หลังซ้ายเป็นข้าวหลังซ้ายครับ หลังซ้ายได้เบียร์เป็นต่อรองนึงก่อนว่างกำลังซ้ายเป็นต่อรองนึงก่อนว่าง
หนังลงให้เรียบร้อยทุกคน
นี่ไอ้ก้าวโจ
ช่วยมา
นี่ป้า มีรุ่นมีเที่ยวก็มีรุ่นมีเที่ยว มีรุ่นมีเที่ยวมีจิตรัว นี่มีลุมมีเสี้ยมีติดรัว มีโตมีตอบข้าวที่เป็นรองลูกแต่สู้กับข้าวกันตัง ข้าวกันตังกับข้าวกันตัง
นั่งลงนั่งลง ต้อยมาตะกี้ตัวมาแล้วก็ต้อยมา
ข้าวกันตังกับข้าวกันตังกุยพิเศษกับกุยพิเศษหลังสาดลูกสินสมุทรกับข้าวมื่นมงคล บางมากน้อยกันตังกับตัวข้าวใส่มือกับ ลูกเด็กครอบตาครอบใหญ่เลยแล้วกับตาคว้าครอบตาคว้ากับควายข้าว ครอบใหญ่กับ ครอบตาไม่ปลื้อแต่ตัวครอบใหญ่มีปัญหานี้นี่ เทศกาลตรุษจีนกับสนาม ก็แต่นี่คุรุไทยกับคุรุไทย ประจำปี 2550กับตรุษจีน ส่วนกับนกตุกผูคนนี้จึงจะได้มาด้วยครับ อย่าลืมนะกับพี่น้องชาวสังนะว่าจนได้ดีนะโลตัสสังครับ นะโลตัสสังมีว่าจนมากมายกายของเกาหลีเกาหลีการจานเจนให้ทนายเหลือกันมากมายทั้งเวียน นี่ดู จนถึงเทียบเรียบเลยก้อยเก้า นี่ ข้าวบางวางหน่อยกับตากลางขวากับตากลางขวามีปัญหาเล็กน้อยถึงปานกลาง สิ่งเสื้อสามารถนะครับคนนี้สิ่งเสื้อสามารถ ทีนี้หลังชาติได้เตรียมมาท้องครับ หลังชาติได้เตรียมมาท้อง นี่ สำหรับพี่น้องชาวตรังเลยเคเบิลทีวีได้ครับเคเบิลทีวี มีวัวไอ้แหล่กันทุกไม่รู้ทุกวันไหน แต่มีไอ้แหล่กันเป็นประจำกับ ส่วนที่นครกับซีเอสทีวีกับ ทีมงานคุณสมพรดักว่านกับออกอากาศกันเป็นประจำทุกวันกับ จันทร์ถึงศุกร์กับ เป็นโรคอาทิตย์กับกลางคืนนอกซ้ำอีกครั้งกับ4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มกับนอนไม่รับแล้ววัวชนกับ ก็ดันที่เจ้าจังเรื่องกันที่ดีกับนาโลตัสสังกับนาโลตัสสังมีใกล้ ให้แล้วเท่นาที ฉันพิเศษครับฉันพิเศษไม่ต้องเสียเบียร์ นี่ไอ้ข้าวสู้กับสู้แรกกับไอ้ข้าวสู้แรก จากมากมากน้อยกันทั้งสู้กับ ข้าไปเลย มีรุ่นมีเที่ยวมีรุ่นมีเที่ยว จะปิดจะล็อกไหมครับ ไปล้างกับไปล้างกัน ทดกับทดทด ทดทดถอยถอย5 นาที5 นาที ซ้ายมือกับซ้ายมือลังซากับ ข้าวกับข้าวมืดมงคลกับบางมากนออยู่ว่ามือ 7 นาทีกับพลาดแล้ว7 นาที ข้าวอย่างสู้ครับข้าวอย่างสู้ นี่ ดูกับดู ราคาขึ้นแล้วครับราคาขึ้นแล้ว ลำชาติที่ไรครับ ราคายับไปอยู่ใกล้ข้าว ปั้น8 นาทีครับปั้น8 นาที อยากเป็นรองพันที่ขึ้นซัมเมอร์ข้าวนาทีนี้ครับขึ้นซัมเมอร์ข้าว อยู่ที่ซัมเมอร์ข้าวครับอยู่ที่ซัมเมอร์ข้าว สถานการณ์ไม่ค่อยดีนักนาทีนี้ครับ นาทีที่8ครับ
ก้อยมาดิ ก้อยมามัดเลย ก้อยเดี๋ยวก็มาหนังลง ก้อยมาหนังลงกับยกก้อย ตามมาตามมา
โอ้ ว้าว
ก้อยมาก้อยมาเสียระวังนิดเสีย
จริงไว้จริงที่กันอยู่กับข้าวกับเจ็บจมูก
ระวังนิด
ข้าวกับสู้กับข้าวสู้
แล้วก็หนังลงด้านหนังลง หนังลง ไปดำลงเลย
แล้วครับ ข้าวเยอะไปเลยครับ ข้าวเยอะจังเลย9 นาทีพลาดเลย นี่เราได้ยังไปได้ไปยอดใจกว่า นี่ข้าวก็ยังมัดไปเลย10 นาทีกับพัน10 นาที มาแล้ว10 นาที ข้าวทำไรแก่จะมือเนี่ยมันก็ยังสู้กับยังสู้ นี่ เข้าไปหลังก็จริงแต่มันก็ยังสู้
ถอยมา
นี่
ถอยมาถอยมา
ไอ้หลังจากมันทอดแต่ออกมายอมี
ถอยมา
แต่ก้าวไปอย่างกลาง ก็ไปโลก ปลายอดแมนยำกับไหวหลังซาดครับปลายอดแมนยำ ปลายอดแมนยำกับปลายอดแมนยำ
เดี๋ยวยึดดินไม่ได้อยู่ในบ่อนั้น
11 นาทีกับไปแล้ว11 นาที ไปแล้ว11 นาทีครับ นี่ โดนโดนโดน โดนโดนโดน
อย่าเอาไปอย่า
ที่บ้านที่บ้าน ที่บ้านบางมัดที่บ้านบางมัด
อย่าเอาไป ใจอะไร เอาไปใจอ่ะ ตาที่ก้อยอ่ะ เนี่ยตัดใจเราเองตัดใจแล้วแหละ ต้องเองในตัดใจเดี๋ยวไม่ตีเลยอย่างก่อน เราไปเป็นกันนั้นแล้วก็เห็นตกใจ
โดนกลางตานไม่ไหวครับตานไม่ไหว นี่ก็เลย เอาไปข้ามกันเลยนะ จะพักนะ หลังด้านเหรียญข้างเลยข้ามมาทูไหมครับ ให้เหลือ13 นาทีครับ13 นาที
อย่าก้าวไปก่อนเพราะว่าที่ของเสียที่ ไอ้จ้างเดือดที่
เฮ้ยเราเดินมาเลยหนู13 นาทีครับ13 นาที
โอ้มัวเลยมั้ยมัวไม่ใช่เสียที่ ข้าไม่ได้ควายละคน
ข้าวเราเป็นโตนะครับทำพระมันเสีย
ควายละหนึ่งคน
ปัญหามีโตปัญหามีรอง ข้าวเที่ยว
ควายละหนึ่งคน
หัวตกใจเลยอยู่ในปนเลย
หลังการดังก้าวมาหลังการดังก้าวมา
ยืนชุกเลยนาย
ข้าวก็จะทางไม่ ยังไม่มั่นคงเลยควายข้าวนะ ควายข้าวอยู่ซ้ายนะครับ ข้าวมืดหมด
ต้นไม้ควายละหนึ่งคน
ข้าวมาไม้ข้าวมาไม้นี่ แม่ข้าวไปแล้วเอง ข้าวมันตัวไปเยอะไปแล้วเอง
ได้มาได้มา เดี๋ยวต้องไป
แข่งกับเวลาแข่งกับเวลา
เดี๋ยวจะเนี่ยตกใจเหรอบอกเลย
นี่
ก้าวไปอย่าก้าวไป
ต้องแข่งกันน้ำนะแข่งกันน้ำที่บ้านนาทีกับที่บ้านนาทีข้าวไม่เข้ากับข้าวไม่เข้า
ประตูมาคนเพื่อนนะประตู
ข้าวไม่เข้ากับนาทีนี้ข้าวไม่เข้า นี่
จะตีลังกาวัวตกใจจะต้องเอง คนเองไม่อยู่ ต้องเองเลย เองไม่อยู่
6 นาทีพอดีครับ16 นาทีพอดี16 นาทีข้าวแพกับข้าวแพ
จะจับเป็นพระพบว่าวันชาติพ่อในลงใจอำเภอใจ
หลังตาลูก
เป็นผู้ที่ติดเจ้าพันหนึ่งล้าน จะได้รับเสื้อผ้าหมาต้องนายกอบตอำเภอกันตัง
หลังตาลูกสินสมุทรกับหลังตาลูกสินสมุทรก็เป็นก้อยชนะก็เป็นก้อยชนะ
อันนี้บอกว่าไม่ได้ว่าหนาไปตีน้ำตาแก่ว่าตกใจควัน ตีไปตั้งที่คน
ลัง
ต้องเองตกใจเลย
เบียกันนะถูกกันเบียได้กัน
นะครับ
ควายลังสาดกับควายลังสาดกับ วัวนรงชัยกับลังสาดวัวนรงชัยกับเป็นควายชนะเลยรับเสื้อตามมาด้วย
ขอจะกลับมานะครับแหมลามเครื่องรับบัวจะขอนะครับดูอุปกรณ์โคชนยูปลามีพร้อมนะครับ ยาท้ายพยานมีอุปกรณ์ สำหรับวันนี้ทางสนามกีฬาชมโพ
ชนะนะครับครับชนะเลือดเสือเลยนะ